สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ พอดีมาเจอกับต้นมะค่าแต้กำลังออกดอกครับ ยัง ผมก็ไม่เคยสังเกตนะครับว่าดอกมะค่าแต้เป็นยังไง แต่ว่ามันอยู่สูง แต่เดี๋ยวดูดอกที่ร่วงลงมาครับ มะค่าแต้บางพื้นที่ก็เรียกหมากแต้บักแต้มะค่าหนาม เป็นไม้ที่ประเภทมีแก่นแก่นจะสีออกสี น้ำตาลแกมดำเป็นไม้เนื้อแก่ง นิยมเอาไปทำเสาบ้าน ทำสิ่งก่อสร้างที่ แข็งแรงนะครับ อันนี้เป็นดอกตูมครับ แต่ถ้าบานแล้วข้างในจะมีเกสรออก สีขาวหม่นๆครับ ดอกก็จะมีลักษณะสีเขียวครับ สีเขียวแก้มเหลือง นี่คือลักษณะของใบ เป็นใบเรียงคู่ครับ ใบรูปไข่เรียงคู่ ผมเคยทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ มะค่าแต้นี่เยอะทั้งต้นทั้งตอทั้งแก่น แต่วันนี้เพิ่งเห็นดอกครับ ต่อไปคงจะเป็นฝัก ฝักเขาก็จะเป็นฝักแบนๆ เปลือกฝักมีหนามอ่อนๆ ก็เลยเรียกกันว่ามะค่าหนาม นี่เป็นลักษณะของต้นมะค่าแต้ แต่ว่าเป็นต้นที่ เกิดจากตอเดิมครับ เพราะว่าต้นเดิมเขาถูก ถูกตัดโค่นไปนานเนแล้ว อันนี้คือแก่น แก่นที่อยู่ข้างในครับ แข็งแรงมาก มีคนพูดกันว่าแม้แต่ปลวกก็ยัง กินไม่เข้าครับ เปลือกลำต้นก็จะออกสีเทาแกมไปทางสีเทาอมแดง มีนวลขาวๆตลอดตลอดลำต้น ก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ดูได้ชมกันครับ ต้นมะค่าแต้ หรือว่าบักแต้ หมากแต้ มะค่าหนามกำลังออกดอกครับ ดอกไม่มีกลิ่นหอมครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ